วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัว Artifacts ใหม่ที่มีการบอกข้อมูลมาแล้วว่ามันบวกอะไรบ้างแล้วณตัวปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่ก่อนที่ patch 4.0 จะเข้าเนี่ยมีตัวอะไรน่าใช้งานบ้างแล้วก็ตัว mechanic ของมันน่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Artifacts เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 เซตเซตแรกผมขอเรียกสั้นๆว่าเซต Hunter ก็คือเซตนี้นะครับและอีกเซตหนึ่งผมขอเรียกสั้นๆว่าเซต Golden กันละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอ่านผิดนะเราจะเริ่มจากตัวเซต Golden ก่อนครับเพราะว่าเซตนี้เนี่ยจะมีตัวที่นำมาเปรียบเทียบให้ฟังเยอะกว่าเอาเรื่องการทำงานของตัว Artifacts นี้ก่อนกันละกันครับเซต2ชิ้นเนี่ยการทำงานจะทำให้เราได้โบนัสความเสียหายของ Elemental Skill ก็คือ skill ของเรา 20%ครับและจะได้อีก 25%ถ้าคุณใส่ครบ 4 ชิ้นครับตรงนี้คุณได้เลยแน่ๆ 45%ครับทีนี้ตรงส่วนต่อไปที่เขียนเป็น additionally เนี่ยเขาแจ้งไว้ว่าจะได้อีก 25%หมายความว่าถ้ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยคุณได้สูงถึง 70%เลยนะครับแต่ว่าตัวเอฟเฟกนี้ถ้าเกิดว่าคุณสลับตัวละครตัวนั้นๆมายืนในสนามครบ 2 วินาทีจะไม่ได้ผลของมันครับก่อนหน้านี้ในคลิปสรุป patch ผมได้พูดไปแล้วเรื่องของการ snapshot และไม่ snapshot นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรื่องของ buff โบนัสต่างๆมันจะมีแยกเป็น 2 แบบแบบที่ 1 คือ Dynamic Dynamic คือคิดแบบ real time เลยณตอนนั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นกับแบบที่ 2 คือ snapshot ครับซึ่ง snapshot เนี่ยจะคิดจากตอนที่เราทำการร่ายไปนั่นเองครับฉะนั้นอันนี้คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะ snapshot หรือมันจะ dynamic เลยในส่วนที่ยืนในสนามครบ 2 วินาทีแล้วหายไปเนี่ยมีไว้เพื่อให้ตัวละครที่เป็นตัวยืนโจมตีในสนามไม่สามารถใช้ได้แค่นั้นเองครับส่วนถามว่ามันจะ snap หรือมันจะ dynamic อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเราต้องรอให้ artifact ชิ้นนี้เข้ามาในเกมก่อนแล้วเดี๋ยวผมเช็คให้ครับมันเช็คง่ายมากๆแต่สำหรับการเอาไปใช้อย่างตัว sub DPS เนี่ยมันใช้ได้แน่ๆครับซึ่งวันนี้เราจะคุยกัน 3 ตัวเริ่มที่ตัวที่ใช้คำว่าหุ้นอภิมหาโคตระขึ้นก่อนได้เลยก็คือน้อง Fischl ครับใน patch ก่อนหน้าก็คือตอนเมืองไม้เนี่ยยาเอะจะมีตัว Gilded Dream ที่พาหุ้นขึ้นไปแล้วครับรอบนี้ก็เลยเป็นของน้อง Fischl แทนนั่นเองครับ Fischl เนี่ยถ้าคุณใส่เป็นยำแบบเดิมก็คือโบนัสความเสียหายไฟฟ้าอย่าง Thundering Fury กับ 2 ATK อย่างพวก Gladiator ชิเมนาวาอะไรพวกนี้คุณจะทำได้ที่ 100% ที่เทียบไว้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนการยำโดยการให้เป็น 2 ไฟฟ้าบวกกับ 2 เซตใหม่เนี่ยจะแรงขึ้นประมาณ 3%ครับเพราะว่ามูลค่ามันมากกว่า1 substat แล้วก็ได้เป็นโบนัสความเสียหายแทนพลังโจมตีนั่นเองเลยทำให้แรงขึ้นมาที่ 3% แต่ถ้าเกิดว่านำไปเทียบกับเซตยำในสมัยก่อนแล้วคุณใส่เป็น 4 ชิ้นเนี่ยจะเป็น 123% ทันทีครับเพราะว่าพอคุณใส่ครบ 4 ชิ้นคุณได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับซึ่งตรงนี้มันจะดีเป็นพิเศษเหมือนอย่างที่คุณเห็นในรูปตอนนี้แล้วว่าไม้กับไฟฟ้ามันเป็น aggravate ใช่ไหมครับมันดีเป็นพิเศษยังไงล่ะเหตุผลที่มันเยอะขนาดนี้เพราะว่าเราใช้เทียบในกรณีที่สามารถติด aggravate ได้ก็คือติดปลุกเร้าได้นั่นเองนะมันดีเพราะว่าปฏิกิริยาธาตุอย่าง aggravate เนี่ยการที่คุณ จะได้โบนัสเพื่อไปบวกในส่วนของ Aggravate ด้วยเนี่ยจะคิดแบบนี้ครับ 1 คือความชำนาญธาตุ2คือ Critical และ 3 คือโบนัสความเสียหายครับซึ่ง 4 ชิ้นมันให้แต่โบนัสความเสียหาย เหตุผลที่มันดันไปได้สูงขนาดนี้ก็เพราะว่า Attack อย่างพวก Gladiator เนี่ยมันไม่ได้บวกในส่วนของ Aggravate ครับบวกแค่ตัว Damage ส่วน Aggravate มันก็บวกของมันปกติแต่ ATK มันไม่ได้ไปบวกตัว Aggravate เพิ่มนั่นเองครับ 4 ชิ้นสำหรับ Fischl เลยดีมากๆ โดยที่ Damage ของ Fischl จะมาจาก 2 แหล่งหลักๆ ก็คือ 1 คือนกจิก ถ้ามี C6 ก็จะมียิงธรรมดาออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จริงๆก็ skill นั่นแหละ และอีกแหล่งหนึ่งก็คือจากตัว Passive Talent A4 อันนี้ที่เวลามีการติดปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับไฟฟ้าจะมีผ่าย้ำลงมาให้ ซึ่งตรงนี้รวมมาให้เรียบร้อยเฉลี่ยมาอยู่ที่ประมาณ 123%ฉะนั้น Fischl ไม่ต้องถามแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่า Snapshot หรือไม่ครับ ใช้ได้แน่ๆ เพราะยังไงคุณสลับตัวมาแล้วคุณกดเรียกนกเลยยังไงมันก่อน 2 วินาทีอยู่แล้วครับ จะ snap หรือไม่ snap ยังไงมันก็ได้ผล เพราะคุณออกจากสนาม buff มันก็ reset กลับขึ้นมาใหม่แล้วนั่นเอง ตัวที่ 2 คือยาเอะครับ ยาเอะเราจะเทียบกับ4 Gilded Dream โดยที่เรานับการกดท่าไม้ตายด้วยแต่ว่าเป็นมอนตัวเดียวนะครับ ถ้าเรานับการกดท่าไม้ตายด้วยแล้วคุณกดท่าไม้ตายได้ตลอดตลอดเนี่ย Gilded จะแรงกว่าอยู่ประมาณ 2%ครับ โดยเงื่อนไขคือ Gilded จะต้องมีการ maintain เรื่องของ buff ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆมันก็มีหลุดจากการติด buff บ้างนะครับ ฉะนั้นเฉลี่ยจริง ๆ แล้วมันประมาณเท่า ๆกันแหละครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย จะแตกต่างในกรณีที่คุณเล่นยาเอะที่มี Constellation ครับ เพราะว่าตัวยาเอะเนี่ยจะมีพวก Constellation ที่ช่วยบวก skill ค่อนข้างเยอะครับ ยกตัวอย่างเช่น Constellation 2 ที่ทำให้ตัว skill ของเราแรงขึ้น เพราะว่าตัว max กลายเป็น 4 เพราะว่ามันเริ่มต้นจาก 2 แทนที่จะเป็น 1 ไป 3นั่นเองครับ และ Constellation 6 ที่ทำให้ตัว skill ของยาเอะสามารถไม่สนใจ defense ของศัตรูได้ 60%นั่นเองครับ ถ้าคุณเป็น C6 คำตอบคือใช่ครับ การใส่เซตใหม่ดูดีกว่าแน่ๆครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้มี C ผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรอย่างเป็นนัยสำคัญ ยกเว้นคุณเป็นคนที่เล่นยาเอะแบบไม่ค่อยกดท่าไม้ตาย เป็นคนเล่น rotation ไม่เป๊ะ ไม่ได้กด ulti ทุกรอบ อะไรแบบเนี้ยการใช้เซตใหม่ก็จะดูดีกว่าได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนเล่นตามปกติที่สามารถกด ulti ได้เนี่ย ตัวยาเอะใส่ Gilded ไม่ได้ต่างกับเซตใหม่ครับ และอีกตัวหนึ่งที่ยกมาเทียบให้ก็จะเป็นอัลเบโดครับ เทียบกับ4ฮักกับตัว Artifact ใหม่ 4 ชิ้นครับฮักก็จะแรงกว่านิดนึงตอนที่ buff มันเต็มนะครับ อันนี้เทียบเฉพาะเพียงแค่ skill เท่านั้นนะ ไม่ได้เทียบกับ ulti นะครับฮักมันให้มูลค่า substat ที่เยอะมากเหมือนกันนะครับ มันเลยทำให้ damage ที่ออกมาเนี่ยมันคือกันเลยไม่ได้แตกต่างกัน สะดวกใช้อันไหนก็ใช้อันนั้นครับ เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ไปแลกบอลฮักเพราะว่าใน patch หน้ามันสามารถแลกได้แล้วนะครับสำหรับฮักแล้วคุณฟาร์มฟาร์มไปไล่เซตใหม่นี่มันออกแต่ div อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแลกฮักใช้อันนี้แทนก็ได้ครับ มันไม่ได้แตกต่างกันเป็นนัยยะสำคัญหรอกครับ ให้มองที่มูลค่า substat ได้เลยครับ อาวุธที่เทียบเป็นซินาบานะครับ ถ้าเกิดว่าอนาคตมันมีอาวุธชิ้นอื่นที่อัลเบโดใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวคงมาเทียบกันใหม่ทีนึงนะ ฉะนั้นพูดกันตรงๆก็คือมันจะมีเพียงแค่ Fischl ตัวเดียวที่หุ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกับยาเอะสายที่ไม่ได้สนใจท่าไม้ตายหรือสายที่มี Constellation นั่นเองครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูที่ตัว Artifact Set อีกอันหนึ่งก็คือเซต Hunter นั่นเองครับเซต Hunter การใส่ 2 ชิ้นจะทำให้เราได้โบนัสความเสียหายการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตี 15% ครับและเซต4ชิ้นที่โคตร peak คือถ้าเรามีการขยับของเลือดไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้เรื่องวิธีการเดี๋ยวต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นติด corrosion ได้ไหมออกนอกสนามได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาเช็คกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่รู้จะเช็คยังไง เพราะว่ามันยังไม่มีให้ลองใช้ ฉะนั้นเอาตัวที่มันได้ใช้แล้วเห็นกันอยู่แน่ๆมาเทียบให้ก่อนกันแล้วกันครับ ส่วนเซต4ที่พูดถึงเรื่องของการขยับเลือดเนี่ยจะให้คุณเป็น critical rate แทน โดยจะให้คุณได้ทั้งหมด 36% ครับ โดยแบ่งออกเป็น stack แต่ละ stack เนี่ยจะบวกให้คุณ 12%ครับ ระยะเวลาของมันจะคงอยู่ 5 วินาทีครับ จริงๆ ถ้าคุณรับเท้าตลอดเวลา อันเนี้ยตอบได้เลย มันใช้งานได้แน่ๆครับ แต่ถ้าอยากใช้คุ้มมันก็ควรจะได้โบนัสความเสียหายโจมตีปกติกับชาร์จตีบ่อยๆด้วย มันถึงจะดีนั่นเองครับ ส่วนใน mechanic ประเภทที่เราก็ทำให้ตัวศัตรูมันติด burning สิครับพี่แล้วเราก็เอาตัวไปถูคำตอบคือผมว่าได้ครับ เพราะว่ายังไงเราก็เสียเลือดถึงมันจะเป็นการเสียเลือดจากการเดินไปโดน burning ของเราเองก็ตามเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า burning แม่งเผาเราแรงชิบหาย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไปเล่นกับตัวอะไรก็ตามแต่ทีมอะไรก็ตามแต่ที่ทำ burning แล้วคุณไปถูๆเอาเนี่ยครับได้แน่ๆแต่ off field ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่า off field เนี่ยมันมีตัวละครที่ชัดๆอยู่ก็คือ1ดีเฮีย2 corrosion ที่ทำให้เราลดเลือดกันไปหมดเลย หรือ 3 การที่โคโคมิกด ulti แล้วก็ heal ให้เพื่อนๆทั้งทีมเลือดมีการเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องไปเช็คอีกทีนึงว่า off field มันได้ไหมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงมันเช็คง่ายครับเดี๋ยวผมเช็คให้ เราก็เลยจะคุยกันกับตัวละครที่แค่ยืนในสนามก็ลดเลือดตัวเองได้เลยอย่างเซียวครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนจะคิดว่าเซตนี้มันต้องดีกับเซียวมากแน่ๆเลยคำตอบคือเป็นตัวเลขเหมือนที่คุณเห็นเลยครับไม่ต้องช็อกครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเพราะอะไรครับทำไม Vermillion ที่ buff เต็มถึงเป็น 100% กับ fac ใหม่ที่ buff เต็มถึงเป็น 77% ครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันคือ balance ที่เราโฟกัสที่ตัว Critical เป็นหลักครับพอเราทำ balance และโฟกัสที่ Critical เป็นหลักเนี่ยผลที่ออกมามันเลยต่างชัดอย่างเห็นได้ชัดครับเหตุผลเพราะว่าเกมนี้เรื่องของการทำ damage ต่างๆเนี่ยมันมีตัวคูณแยกย่อยอยู่หลายช่องครับซึ่งผมเคยมีการทำพูดถึงคลิปนี้ไปแล้วแต่เดี๋ยวจะพูดตรงนี้ให้สั้นๆแล้วกันครับซึ่งการนับ damage ผมจะพูดให้แบบคร่าวๆอย่างนี้นะมันจะแยกออกเป็นช่องๆครับหนึ่งก็คือเรามี Attack มันก็จะเอา Attack เสร็จแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยคุณมีโบนัสความเสียหายเท่าไหร่ก็แยกช่องกันครับแล้วช่องต่อไปก็จะเป็นคุณติด Critical ไหมครับถ้าเป็นตัวละครอื่นๆที่ใช้ความชำนาญธาตุได้เนี่ยก็จะไปดูเรื่องของความชำนาญธาตุด้วยว่ามันมีผลอีกแค่ไหนเช่นพวก Aggravate Vaporize Melt แยกต่างหากหมดเลยแต่กรณีเซียวเนี่ยมันจะมีแค่ Attack โบนัสความเสียหายแล้วก็ Critical นั่นเองพอเป็นแบบนี้ตัวละครอย่างเซียวที่กด ulti แล้วได้โบนัสความเสียหายเยอะมากๆอยู่แล้วเลยยิ่งอยากได้ ATK ครับพอเซียวอยากได้ ATK มากๆเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเซตใหม่ที่มันเติมแต่ Critical แล้ว Balance Artifacts ที่ทำมาเป็น Critical เป็นหลักมันเลยไม่ work ครับแต่ถ้า Balance คุณมีการทำ ATK ที่มากขึ้นเนี่ยมันโอเคได้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันจะมี Balance ATK กับ Critical ด้วยเหมือนในซุ้มที่ผมเคยเปิดอยู่บ่อยๆอย่างรายการซุ้มยาดองนั่นเองนะไออันเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ผมไม่ได้มีการใส่ buff อะไรเข้าไปให้เลยสักตัวเดียวมันเลยเป็นตัวเลขแบบนี้มันกึ่งๆเลขดิบแล้วครับแต่ถามว่าถ้าคุณใส่เบนเน็ตเข้าไปแจก ATK เนี่ยจะเป็นยังไงคำตอบคือมันจะใกล้เคียงกันขึ้นมาแต่ว่าก็มักจะเบากว่าเนิดๆหน่อยๆครับและการใส่เบนเน็ตไปเนี่ยเซียวเป็นตัวละครที่ทุ่มโจมตีแล้วศัตรูจะกระเด็นออกเล็กน้อยเสมอถ้าเป็นศัตรูที่ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะอย่างเช่นพวกบอสเป็นต้นมันเลยทำให้คุณไม่ได้สามารถได้รับโบนัสกันเยอะมากๆครับแถมตัวละครอย่างฟารุซังสิ่งที่ให้กับเราก็คือโบนัสความเสียหายอีกแล้วก็ให้ critical มาครับมันเลยยิ่งกลายเป็นว่าคุณโคตรอยากได้ Attack ครับเซตใหม่มันเลยไม่ work เพราะว่าเซต2มันไม่ได้ให้ผลกับเซียวครับมันให้แค่ตัว critical มาอย่างเดียวนั่นเองเช็คมาให้แล้วกับเซียวมันเหมือนจะ work แต่มันไม่ work ครับฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำให้ฟาร์มมาใส่ครับส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เห็นมันสามารถขยับได้เสมอขึ้นอยู่กับ balance ของ critical และ Attack ของคุณนะครับอย่าถามว่าเท่าไหร่มันนับยากจริงๆมันพอพูดได้อยู่ไว้เดี๋ยวมาเจอกันในซุ้มแล้วกันครับและเดี๋ยวจะบอกให้ว่าตัวละครของคุณตัวนั้นๆเนี่ย balance Attack กับ critical อะไรมันล้นอะไรมันเกินเพราะเราต้องเช็คว่ามันมี buff จากตัวอะไรส่งมาบ้างนั่นเองนะครับฉะนั้นรู้แค่นี้ว่าเซตใหม่ต่อให้มีเบนเน็ตแล้วยังลำบากกว่าหน่อยเพราะเซียวหิว ATK แต่ณปัจจุบันการเล่นกับฟารุซังภาษีมันดูดีกว่าส่วนถามว่าพี่ถ้าผมใส่2ตัวล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่โดยมากแล้วมันไม่ต่างกันมันก็ไม่ต้องฟาร์มหรอกโอเคอ๋อเวอร์มิเลียนมาแลกได้ด้วยแล้วนะฉะนั้นไม่น่าจะต้องมาฟาร์มที่นี่แหละทุกคนก็จะบอกว่าอ๋อไม่อะครับพี่ผมจะแลกแต่ emblem อ๋อแถมให้หน่อยนึงหูเต่าฟังผมนะหูเต่าโตเป็น Critical Damage ใช่หูเต่าขาด crit rate เพราะเดิมเราใส่ชิเมนาวาให้โบนัสความเสียหาย 50% ถ้าคุณไปใส่เซตใหม่ หูเต่าคุณขาดโบนัสความเสียหายโอเคถ้าคุณมีเติมโบนัสความเสียหายมันก็โอเคแต่ทุกวันนี้ที่ชอบเล่นกันเนี่ยก็จงลี่หูเต่าจิงชิวเฮหลานมันไม่มีตัวฮิวคุณทำลบเลือด3รอดลำบากแถมคุณใส่จงลี่เลือดคุณไม่ลดอีกมันไม่น่าใช้มันใช้ยากไว้เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวเช็คให้เผื่อมีวิธี work เช่นไอ้พวกหูเต่าที่เล่นกับเบนเน็ตอยู่แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าคาซึฮะมันแจกโบนัสความเสียหายได้ไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงขอลองเช็คก่อนว่ามัน smooth ไหมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็พูด wrap up ให้ฟังแบบคร่าวๆว่าอาการสภาพมันเป็นยังไงแล้วก็มี gameplay ให้ดูด้วยกันเบื่อนะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นการทำโดยที่มันมีการกระจายมูลค่า artifact ตามมาตรฐานเครื่องฉิงเมนด้วยแล้วก็ไม่ได้มีการใส่ตัว buff อะไรอื่นๆเข้าไปเพิ่มเลยครับสำหรับตัวทุกๆตัวมันเลยทำให้ตัวเลขมันเป็นตัวเลขค่อนข้างดิบมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปใส่ buff อะไรบ้างเพราะว่ามันนับลำบากครับมันต้องดูการจัดทีมคุณต้องดูว่าคุณมี buff อะไรเป็นพิเศษบ้างอย่างเงี้ยมันพูดกันยากเนาะฉะนั้นก็เข้าใจด้วยละกันแต่ไอที่บอกว่าคุ้มไม่คุ้มฟาร์มอ่ะแน่ๆฉะนั้นไอตัวที่แบบเซตนี้มันมาแล้ว work แน่ๆเนี่ยก็คือฟิชครับใช้ไปเหอะยังไงก็ดีไม่ต้องเช็คแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรที่ควรจะไปฟาร์มก็ช่างมันนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วยนะ